นาฬิกา2คู่เช่นเคยนะครับ19นาฬิกาอีก2แล้วก็20นาฬิกาอีก1
ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณธิริวัฒน์หนองสาและผมอัจพงศ์
7 เล่นไป18นัดชนะ8เสมอ5แพ้5
นัดในบ้านนัดก่อนหน้านู้นก็
บนเส้นทางที่ดีได้ครับดุสิตเฉลิมแสนครับผลงานใน
วิสรุตเปิดยาวครับบอลลงพื้น <laughs> จังหวะควบขึ้นมาของทางสลูตาชโมโห 1-0 เลยครับบอลฉลับก็วินันวี่ขึ้นนำทางสิงห์ท่าเรือ
เกตแทบจะบดใส่ทำใส่อยู่ข้างเดียวใส่แล้วหายเลยครับ
สลูตาครับ
โอ้เด็ดจริงๆ
อลงกร อ้าวตรงนี้
ก็
ดูว่า
งาน แบบนี้เหลืองสอง
โอ้ย โอ้จริงๆด้วยครับโอ้ตายเลยครับโอ้โห
เหลืองสองครับโอ้โหเหลืองสองครับเนี่ยครับอย่างที่เรียนว่าเจ้าตัวมีเหลืองติดตัวแล้วนะครับ
โอ้โห สันติราชขวาฉีกให้ครับให้ขวามาที่สรายุทธชัยคำดีไหลต่อไปที่สันติราชตามน้ำโอ้โหติดปลายมือของชนินนิดเดียวเท่านั้นครับเป็นลูกเตะมุม
ดูมุมนี้น่าจะเห็นชัดเจนครับ
จริงๆดูว่าจะ ทำได้แม่นแค่ไหนสัญญาณมาแล้วครับสรายุทธปั่นทะลุกำแพงก็ว่ากินชนินไม่ได้โอ้โหชนินอ่านออกครับลูกนี้ เป็นแค่ลูกเตะมุมของศรีสะเกษเท่านั้นยัง